บทที่ 1394 ศึกตัดสินชะตา 6 ตายซะ มู่เทียนหยางระเบิดเสียงดังกึกก้อง ก่อนรุดฝีเท้ากลายเป็นร่างเงาสีขาว เขาฟันกระบี่ด้ามยาวกลางห้วงมิติ ปราณกระบี่พุ่งเจาะท้องนภามุ่งไปสู่ปีศาจแห่งความมืดที่ปากกล้า จงรับมือ ในเวลานี้อีกฝ่ายส่งเสียงเย้ยหยัน และโบกพัดฝ่ามือไปมากองทัพปีศาจแห่งความมืดลงมือในชั่วเวลาเดียวกัน จนเกิดวงแสงสีดำทมิฬปรากฏขึ้นก่อนลอยเข้าสู่ประตูแห่งมิติเวลา พลังแห่งความมืดหลั่งไหลออกมาจากประตูกลายเป็นสายธารจากน้ำพุอันธการหลายสาย ภายใต้การควบคุมของผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืด จากกระแสน้ำนิ่งจึงกลายเป็นเชี่ยวกราก และพุ่งออกไปด้วยแรงผลักมหาศาล ภายในกระแสน้ำสีดำสับพลังทำลายล้างรวมตัวพลังงานด้านลบสารพัดผสมผสานพลังแห่งความมืดที่อัดแน่นอยู่ภายในถึงขั้นน่าหวาดเกรง จ๋อม ปราณกระบี่จอมหายในกระแสน้ำชั่วขณะที่มันเลือนหายไปหมดสิ้น มีเพียงแค่ฟองคลื่นที่ปรากฏอยู่ มันคือน้ำพุอันธการที่ถูกท่านติงถงควบแน่นโดยใช้หัวใจโลกา คิดว่าเจ้าจะทำลายมันได้หรือ ผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืดชายผู้นั้นแสยะยิ้ม หลังจากหันมองสหายที่อยู่ด้านหลัง ก่อนใช้กระแสจิตสั่งการให้กระแสน้ำสีดำสนิทไหลบ่าเข้าหามู่เทียนหยาง หืม มู่เทียนหยางเลิกคิ้วมองไปที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากด้วยแววตาเคร่งขรึมอย่างไม่กล้าประมาท เทียนหยางมาต่อสู้ด้วยกันเถอะ ในตอนนี้เสวียนเทียนจงเหาะมาหาดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกเช่นเดียวกับมู่เทียนหยาง ทั้งสองรับรู้ถึงพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวในน้ำพุอันธการและต้องการที่จะร่วมต่อกรกับมัน มู่เทียนหยางผงกศีรษะทั้งสองพลันกระโดดขึ้นจนลมปราณเย็นเยือกปะทุพุ่งออกไปด้านหน้า ในจังหวะนี้รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเหล่าผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืด ด้วยการใช้จิตสั่งการกระแสน้ำพลันแยกออกเป็นธารเล็กหลายพันสายไหลลงมา บางส่วนไหลบ่าเข้าหามู่เทียนหยางและเสวียนเทียนจง ในขณะที่อีกส่วนตกลงสู่เหล่าผู้ฝึกยุทธสามัญ เสวียนเทียนจงและมู่เทียนหยางแข็งทื่อ กระแสน้ำสีดำยังคงไหลอยู่ตรงหน้าพวกเขา ดังนั้นจึงทำได้เพียงรีบสกัดกั้น จังหวะที่กำลังหันหลังกลับเพื่อช่วยเหลืออีกฝ่ายยังช้าไปก้าวหนึ่ง เหล่าผู้ฝึกยุทธถูกกระแสน้ำห่อหุ้ม หลังจากดิ้นรนอยู่พักหนึ่งจึงกลายเป็นปีศาจแห่งความมืด ใบหน้าของทั้งสองน่าเกลียดลงดวงตาจับจ้องไปยังผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืดเหล่านั้น ท่านติงถงมอบพลังในการควบคุมน้ำพุอันธการให้กับพวกข้า เพื่อหยุดยั้งผู้ฝึกยุทธเช่นพวกเจ้าตลอดจนสร้างมลพิษให้กับร่างกายและจิตใจของผู้ฝึกยุทธทั่วไป ให้กลายเป็นเบี้ยเพื่อใช้โจมตีพวกเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าเพียงรอความตายก็พอ อีกฝ่ายกล่าวในเวลาต่อมาน้ำสีดำไหลออกมาจากประตูแห่งมิติเวลา ภายใต้การควบคุมของผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืด พวกมันยังคงพุ่งเข้าหาผู้ฝึกยุทธนักรบในพื้นที่ใกล้เคียงราวกับมังกรวารี อีกทั้งสกัดกั้นฝีเท้าของมู่เทียนหยางและเสวียนเทียนจงให้ชะงักลองอ ให้ตายเถอะ ใบหน้าของทั้งมู่เทียนหยางและเสวียนเทียนจงหม่นหมอง พวกเขาจู่โจมครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อทำลายคลื่นน้ำพุอันธการทว่าหลังจากระลอกหนึ่งถูกทำลาย คลื่นแห่งความมืดอีกระลอกก็พุ่งเข้ามา มันน่ารำคาญยิ่งนักทว่าพวกเขาไม่ได้ประมาทแต่อย่างใด กองกำลังแห่งความมืดทราบว่าเสวียนเทียนจงและมู่เทียนหยางทรงพลัง ทว่าไม่ยอมเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย ได้เพียงแต่เรียกน้ำพุอันธการออกมาหยุดยั้ง ในขณะที่โจมตีผู้ฝึกยุทธบนสนามรบ เสวียนเทียนจงและมู่เทียนหยางกระวนกระวายใจเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ทว่าพวกเขาไม่อาจทำอะไรได้แม้จะมีหัวใจโลกาส่วนหนึ่งและมีพละกำลังเหนือชั้น ด้วยน้ำพุอันธการเหล่านั้นผนวกกับกระแสน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องจากผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืดโดยรอบ จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเดินหน้าฝ่าไปโดยง่าย ทำได้เพียงสกัดกั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกคนรวมตัว ห้ามแยกย้าย เสวียนเทียนจงตัดสินใจได้ในครั้งนี้ เหล่าผู้ฝึกยุทธได้ยินคำพูดนั้น ด้วยความหวาดผวาพวกเขารีบรวมตัวมุ่งหน้าไปยังเสวียนเทียนจงและพรรคพวก โดยหวังว่าทั้งสององค์อาจหยุดน้ำพุอันธการ ในขณะเดียวกันก็ร่วมมือเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายทะลุทะลวงได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้เสวียนเทียนจงและมู่เทียนหยางร่วมมือกับตำหนักเทพเจ้า สำนักพินิจกระบี่และกองกำลังอื่นทว่าพวกเขากลับต่อต้านพลังแห่งความมืดได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ฉากการต่อสู้เริ่มเข้าสู่ความโกลาหลยิ่งขึ้น การสังหารหมู่เกิดขึ้นทั่วทั้งดินแดน ผู้คนต่างล้มตายหรือไม่ก็เสื่อมสลายกลายเป็นปีศาจแห่งความมืด ควันลอยฟุ้งเต็มอากาศเสียงการต่อสู้ปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่ง เกิดฉากที่วุ่นวายจนทนดูไม่ได้ แม้จะมีกองกำลังจากแดนต้นกำเนิดรวมถึงมู่เทียนหยางและเสวียนเทียนจงคอยหนุนหลัง โลกสวรรค์มรรคายุทธก็ยังเสียเปรียบอย่างมหันต์เมื่อเผชิญกับกองทัพแห่งความมืดที่เพิ่มจำนวนขึ้นมหาศาล ในช่วงเวลาอันสั้น โลกสวรรค์มรรคายุทธผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนโลกา ดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนไปคือดวงตะวัน ดวงจันทร์และดวงดาราเหนือเส้นทางสวรรค์ซึ่งยังคงฉายแสง ในขณะนี้ มีปีศาจแห่งความมืดอยู่ทั่วหล้า รวมกันกี่ตนก็ไม่อาจพรรณนาพวกมันสังหารมนุษย์อย่างโหดเหี้ยม ทำลายอาคารก่อสร้างและทุกสรรพสิ่งในโลกสวรรค์มรรคายุทธ วันเวลาผ่านไปในพริบตา สงครามยังคงดำเนินต่อไป ในระหว่างนี้อาคารหลายหลังแห่งตำหนักเทพเจ้าพังทลายลง ตำหนักเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครทำลายได้เดิมทีตั้งสูงตระหง่านเหนือดินแดนทั้งปวง บัดนี้เกือบกลายเป็นซากปรักหักพัง ทุกสิ่งที่เห็นเป็นเศษซากแห่งอารยธรรม มีไฟลุกไหม้ทุกแห่งหนและกลุ่มควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องนภา เสี้ยวลมหายใจนี้ ชีวิตไร้ซึ่งความหมายในสนามรบ ทุกก้านทู่ผู้คนจำนวนมากล้มตายผู้ฝึกยุทธที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทานทำได้เพียงหยุดศัตรูอย่างหมดหนทาง สวรรค์และโลกนี้ตกอยู่ในวันโลกาวินาศ ล้อมรอบไปด้วยฉากสยองขวัญ สพนองเลือดสมองกระจัดกระจายอยู่เช่นนั้นหาผู้ใดสนใจได้ โลหิตกลิ่นฉุนไหลทั่วทุกแห่งหนบรรจบกันเป็นแม่น้ำสีชาติไหลริน แม้แต่กลิ่นอายในอากาศยังถูกทดแทนไปด้วยจิตสังหาร ถึงกระนั้นเหล่าผู้ฝึกยุทธผู้ปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนและกองทัพแห่งความมืดผู้รุกรานก็ยังไม่ยุติการต่อสู้ สงครามอันดุเดือดยังคงดำเนินต่อไป สงครามนั้นมืดมนจนฟ้าดินแปรเปลี่ยน ภูเขาและแม่น้ำขนาดรัศมีหลายร้อยลี้ถูกทำลาย บางสำนักที่อยู่โดยรอบตำหนักเทพพลันแตกสลายกระจัดกระจายไปทั่วฟ้าดิน ทะเลโลหิตเริ่มท่วมด้านโลกสวรรค์มัคคายุทธ จำนวนคนในฝั่งเดียวกันลดฮวบทุกขณะ หมดสิ้นหนทางช่วยเหลือ หากไม่เป็นเพราะกองกำลังจากเส้นทางอสูร เส้นทางขุมนรก เส้นทางผีหิวโหย และเส้นทางเดรัจฉาน ปรากฏตัวเพื่อสนับสนุนกองกำลังแห่งแผ่นดินใหญ่และต่อสู้กับกองกำลังแห่งความมืด เกรงว่าโลกสวรรค์มัคคายุทธคงล่มสลายไปแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งมีกองกำลังหนุนหลัง เช่นเดียวกับกองกำลังแห่งความมืดที่มีการสนับสนุนจากภายนอก ผู้ที่สนับสนุนกองกำลังแห่งความมืด ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเผ่าขนนก นอกจากนี้ยังมีเผ่ามนุษย์ฉลามบางส่วนที่ถูกน้ำพุอันธการปนเปื้อนกลายเป็นผู้หนุนหลังกองกำลังแห่งความมืดเช่นกัน ด้วยการเพิ่มจำนวนกองกำลังการขยายตัวของสงครามครั้งนี้จึงรวดเร็วกว่าเดิม และในไม่ช้าเปลวไฟแห่งสงครามในแต่ละพื้นที่ก็ถูกจุดประกาย ขนาดของมันมหาศาลยิ่งขึ้นโลหิตเปื้อนทรายสีเหลือง ทว่ามันก็สร้างวีรบุรุษและเรื่องราวนับไม่ถ้วนในสงครามชี้ชะตาครั้งนี้ เพียงพริบตาสงครามนี้กินเวลานานถึงหลายทศวรรษ พื้นที่ตำหนักเทพเจ้ายังคงเป็นที่ตั้งหลักในสงครามครั้งนี้ ศพที่กองไว้ทับถมกันจนเป็นภูเขา ล้อมรอบด้วยความเงียบงันแม่น้ำและภูเขาอันยิ่งใหญ่แต่เดิมพังทลายไปนานแล้ว โลกสวรรค์มัคคายุทธอันสงบเสงี่ยมนับพันปีไม่เหลืออีกต่อไป กลายเป็นความสับสนอลหม่าน สงครามดำเนินอยู่จนถึงวันนี้ ในพื้นที่สนามรบแห่งหนึ่งอสูรหมูอมตะและราชาวานรต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ ต่างฝ่ายต่างถืออาวุธอันเลื่องชื่อของโลกนี้ตัดศีรษะปีศาจแห่งความมืดอย่างต่อเนื่อง เจ้าลิง วันนี้ข้าต้องสังหารได้มากกว่าเจ้าเป็นแน่ อสูรหมูอมตะกระชับคราดก้าวซี่เหาะตรงไปยังคลื่นปีศาจแห่งความมืดระลอกใหญ่ คราดในมือโบกสะบัดเบ่งบานเหมือนบุปผาสีเงินทั้งหมื่น ไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดที่นั่นย่อมถูกกวาดล้าง ใครว่าอย่างนั้น ราชาวานรตะเบงเสียงไม้เท้าทองคำพุ่งทะยานออกไปส่องแสงทองสว่างภายในพริบตามันสูงถึงหลายร้อยจ้างอร่วงหล่นและทุ่มลงพื้นอย่างแรง ปีศาจแห่งความมืดด้านล่างถูกบดกลายเป็นก้อนเนื้อ เขาหันศีรษะมองอสูรหมูอมตะพลางหัวเราะเสียงดัง วันนี้ข้าสังหารไป 1,565 ตนเจ้าสังหารเพียง 1,560 ตนแน่นอนว่าข้าชนะแล้ว ก่อนเขากล่าวเสร็จคราดในมือของอสูรหมูอมตะพลันเหวี่ยงออกไป หลังจากวาดแสงสีเงินเจิดจ้าในความว่างเปล่า เสียงดังฉึกพลันปรากฏคราดเจาะกลางหน้าอกของปีศาจแห่งความมืด หลังจากแทงหน้าอกของปีศาจอีก5ตัว คราดก็หันกลับสู่มือของเขา 555 ตอนนี้ข้าสังหารไป 1,566 ตัวมากกว่าเจ้าหนึ่งตัวอสูรหมูอมตะชนะแล้วเจ้าลิงควรเรียกอสูรหมูอมตะว่าพี่ชายที่แสนดี อสูรหมูอมตะหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ ราชาวานรจ้องด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวพลางกล่าวอย่างโกรธเคือง เจ้ามันขี้โกง เวลาหมดแล้วยังเคลื่อนไหวอยู่อีก ไม่นับสิ อสูรหมูอมตะเม้มปาก แม้แต่ปริปากยอมแพ้ข้าก็ยังไม่ทำ แถมยังใส่ร้ายว่าคดโกงมันก็แค่ เฮ้อข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำตามสัญญาในตอนแรก หากไม่ต้องการเรียกข้าว่าพี่ชาย ก็ไม่ต้องเรียกข้าไม่บังคับ เจ้า เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของราชาวานรพลันลุกเป็นไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นท่าทางของอสูรหมูอมตะ เขาโกรธมากจนอยากจะใช้ไม้เท้าทุบหมูอ้วนตัวนั้น ทว่ายังรู้จักอุปนิสัยของอสูรหมูอมตะดี สุดท้ายก็ยังอดทนได้ หลังจากหายใจยาว 2-3 ครั้งเขาและอสูรหมูอมตะก็ทำการขับไล่ศัตรูระลอกใหญ่ จากนั้นเงยมองท้องนภาก่อนกล่าวว่า สงครามนี้ดำเนินมากว่า 50 ปีแล้ว ไฉนการประลองระหว่างติงห้าวอกับติงถงจึงยังไม่ถูกตัดสินเสียที อสูรหมูอมตะเปลี่ยนจากท่าทางปกติเป็นเคร่งขรึม ใช่ไหมละดูเหมือนนะว่าหลังจากขัดเกลาหัวใจโลกา ติงถงก็มีพลังมหาศาลกระทั่งต่อสู้กับติงห้าวอได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่แพ้พ่าย เมื่อหลายทศวรรษที่ผ่านมาราชาวานรและอสูรหมูอมตะรวมถึงพวกพ้อง ได้กำจัดศัตรูของตนไปเช่นกันทว่าเมื่อพวกเขากลับมาจากสนามรบพร้อมจิตใจเหนื่อยล้าและร่างกายบาดเจ็บสาหัส กองกำลังปีศาจแห่งความมืดกลับทำการรุกรานโลกสวรรค์มัคคายุทธมีปีศาจแห่งความมืดอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากไม่เป็นเพราะติงชุนชิวและหัวหอโมเจียนซึ่งนำกำลังพลมาสนับสนุนโดยพลัน เกรงว่าปรมาจารย์เหล่านี้คงถูกเหล่าปีศาจแห่งความมืดจำนวนมหาศาลถาโถมเสียแล้ว บทที่ 1395 ศึกตัดสินชะตา 7 ผ่านไปหลายทศวรรษกองกำลังทั้งหมดในโลกสวรรค์มัคคายุทธถึงตระหนักได้ว่า หากมัวแต่ต่อสู้อยู่เพียงลำพังก็ไม่อาจคว้าชัยชนะมาได้ มีเพียงการร่วมมือกันเท่านั้นที่พวกเขาจะมีโอกาสรอดชีวิตได้ ดังนั้นทันทีที่มีข่าวออกมาว่าติงชุนชิวเจ้าสำนักพินิจกระบี่และเทพจักรพรรดิหัวหอมัวเจี้ยนแห่งตำหนักเทพเจ้าตกลงเป็นพันธมิตรกัน ทั่วทั้งดินแดนต่างโห่ร้องสรรเสริญ ผู้นำสูงสุดของกองกำลังน้อยใหญ่ต่างก็พร้อมใจกันทยอยเข้าร่วมเป็นหนึ่งในกองทัพพันธมิตรนี้ด้วย ด้วยสงครามใหญ่ในครั้งนี้จึงทำให้เกิดการรวมตัวกันของกองกำลังจำนวนมากภายในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อสี่กองกำลังใหญ่ถูกรวมเข้าด้วยกัน แถมยังมีกองกำลังสนับสนุนจากเผ่าต่างๆในแดนต้นกำเนิดส่งผลให้กองทัพปีศาจแห่งความมืดเคลื่อนไหวได้ช้าลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พลังแห่งความมืดนั้นกลับแข็งแกร่งจนน่าตกใจ แม้มีกองกำลังจากเหล่าพันธมิตรมารวมกันมากมายเพียงใดมันก็ยังมีจำนวนไม่มากไปกว่ากองทัพปีศาจแห่งความมืดอยู่ดี เห็นได้ชัดว่าเมื่อครั้งที่ติงถงปรากฏตัวในแดนต้นกำเนิด เขาได้ใช้พลังแห่งความมืดเข้าครอบงำผู้คนในเผ่าต่างๆจำนวนมากให้กลายเป็นส่วนหนึ่งในกองทัพปีศาจแห่งความมืด แน่นอนว่าพลังความมืดเหล่านี้ได้สร้างไอพิษที่ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจของผู้คนให้เสื่อมทรามลง แถมยังสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับกองกำลังฝ่ายพันธมิตรเช่นกัน เมื่อใดก็ตามที่พลังแห่งความมืดนี้ปรากฏขึ้น จะต้องมีผู้ฝึกยุทธจำนวนมากถูกครอบงำและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังแห่งความมืด และหันมาสู้กับพวกพ้องของตนเองทันที แม้ว่าต่อมากองทัพพันธมิตรจะใช้วิธีของติงห้าวอในการต้านทานพลังมืดไม่ให้รุกรานร่างกาย แต่มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นผู้คนมากมายก็ล้มตายบ่อยครั้งฝ่ายพวกเขาก็ต้องล่าถอยอย่างช่วยไม่ได้ ทุกคนในกองทัพพันธมิตรได้แต่หวังว่าติงห้าวจะเอาชนะติงถงได้ในเร็ววัน หากติงห้าวอได้รับชัยชนะพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะด้วยเช่นกัน แต่ผู้คนไม่คาดคิดว่าการต่อสู้ระหว่างติงห้าวอและติงถงที่ไม่เคยปรากฏแก่สายตาของทุกคนจะยาวนานถึงเพียงนี้ ต่อสู้มานานหลายทศวรรษก็ยังไม่สิ้นสุดเสียที บางเวลาผู้คนบางส่วนก็คิดไม่ได้ว่าติงห้าวออาจจะพ่ายแพ้หรือถูกติงถงสังหารสิ้นไปเสียแล้ว ไม่เช่นนั้นนานถึงเพียงนี้แล้ว เหตุใดติงห้าวอถึงยังไม่ปรากฏตัวอีก แน่นอนว่าการคาดเดานี้ต้องปัดทิ้งอย่างรวดเร็ว หากติงห้าวอแพ้จริงติงถงจะต้องรีบปรากฏตัวและยึดครองโลกสวรรค์มัคคายุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ ด้วยความคิดเห็นเช่นนี้ทุกคนจึงโล่งใจและกลับมามีความหวังอันริบหรี่ในใจ ณ สนามรบที่แสนโกลาหล เสียงดังโครมครามแสงสีฉูดฉาดหมอกควันตลบอบอวนเขตแดนสนามรบอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาขยายออกไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดสิ้นสุด กระแสลมปราณทั้งหยินและหยางไหลเวียนไปทั่วทุกแห่งหนที่อยู่ตรงกลางระหว่างฟ้าดิน ครืนครืน เสียงอึกกระทึกครึกโครมดังขึ้น เกิดแรงสั่นสะเทือนที่มาพร้อมเสียงดังลั่น ฉับพลันสองเงามืดประดุจสายฟ้าฟาดพลันพุ่งพาดผ่านความโกลาหลไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความว่างเปล่า สองผู้ยิ่งใหญ่ยังคงสู้กันด้วยอานุภาพเหลือไร้เกินบรรยาย ผู้หนึ่งเต็มไปด้วยพลังด้านมืดที่พร้อมครอบงำทุกสรรพสิ่ง พลังของเขายิ่งใหญ่จนอาจช่วยให้เขาเป็นผู้ครอบครองทุกสรรพสิ่งได้อย่างแท้จริง ครอบครองทุกเส้นทางสังสารวัฏอันกว้างใหญ่ และปกครองทุกสรรพสิ่งที่มีลมหายใจในแดนสวรรค์และโลกา แม้แต่สวรรค์และโลกก็ต้องเคารพเขา อีกผู้หนึ่งนั้นมีทั้งพลังแห่งกฎเกณฑ์ ทั้งดาบและกระบี่ส่องแสงเปล่งประกายไปทุกหนทุกแห่ง และพลังแห่งธาตุทั้งห้าที่พลุ่งพล่านไปทั่วร่าง แม้ทั้งหมดที่กล่าวมาจะฟังดูไม่ได้โดดเด่นอันใด แต่พลังงานที่อยู่ในนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าอีกฝ่ายแม้สักนิด เพียงฝ่าเท้าของเขาก้าวผ่านที่ใด แผ่นดินยังต้องสั่นสะเทือนผืนฟ้ายังต้องโน้มลงมารองฝ่าเท้าให้เขาย่างผ่าน นับตั้งแต่10 ปีก่อนจนถึงบัดนี้ที่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองได้เริ่มสงคราม ดินแดนแห่งนี้ก็ไม่เคยเกิดความสงบสุขเลย เสียงระเบิดดังกึกก้องคล้ายฟ้าร้องดังขึ้นเป็นระยะระยะ หากไม่ใช่เพราะที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสนามรบที่แสนโกลาหลแล้วละก็ เกรงว่ายามนี้มันคงไม่เหลือแม้แต่ซาก เช่นนั้นคงมีเพียงดินแดนแห่งนี้แหละที่พวกเขาจะสามารถปลดปล่อยพลังอันแกร่งกล้าโดยที่ไม่ต้องยั้งมือได้ ตลอด10 ปีที่ผ่านมาติงห้าวอและติงถงสู้รบตบมือกันอย่างไม่หยุดยั้ง ในสายตาของทั้งสองมีเพียงร่างของอีกฝ่าย หูทั้งสองคู่ได้ยินเพียงเสียงร้องคำรามดังก้องอยู่ข้างใน ภายในใจมีเพียงการต่อสู้เพื่อจะเอาชนะอีกฝ่าย การต่อสู้ระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้นเป็นตัวแปรสำคัญต่อสงครามในโลกสวรรค์มรรคายุทธ เป็นเหตุให้คนทั้งสองไม่อาจผ่อนปรนได้แม้เพียงนิด กล่าวได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการประลองครั้งสำคัญที่จะกำหนดชะตากรรมของสังสารวัฏ6เส้นทางอย่างแท้จริง ยามนี้แม้แต่คนทั้งสองเองก็ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ว่าผู้ใดจะได้โลกนี้ไปครอง สิ่งเดียวที่พวกเขารู้คือ หากผู้ใดผู้หนึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ กองกำลังที่อยู่ข้างหลังคนผู้นั้นก็ต้องพังทลายลงไปพร้อมกันอย่างแน่นอน นี่เป็นการต่อสู้ของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองพร้อมกับสุดยอดพลังอันเกรียงไกร หากคนใดคนหนึ่งเผลอประมาทลินอเลอร์เพียงสักนิด แล้วปล่อยให้อีกฝ่ายฉวยโอกาสไป เกรงว่าคนผู้นั้นจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์คับขันในทันที จากการปะทะฝีมือกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้งสองย่อมต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี รวมถึงการที่ได้รู้ว่าพวกเขานั้นมีจุดแข็งที่คล้ายกัน ต่างก็ตระหนักได้ว่าการจะเอาชนะซึ่งกันและกันนั้นเป็นเรื่องยาก และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทว่าเรื่องนี้กลับไม่ได้เป็นที่กังวลใจใหญ่โตสำหรับหนึ่งในนั้น ซึ่งก็คือติงถง ตอนนี้กองทัพปีศาจแห่งความมืดได้รุกรานโลกสวรรค์มรรคายุทธอย่างสมบูรณ์ และอาศัยน้ำพุอันธการทำให้กองทัพทั้งหลายของเขาที่อยู่ในดินแดนแห่งนั้นยังคงมั่นคงทรงพลัง เช่นนั้นต่อให้สงครามนี้จะยืดเยื้ออย่างไร เขาก็ไม่เห็นต้องร้อนใจ ตัวติงถงนั้นไม่เร่งรีบแต่ไม่ได้หมายความว่าติงห้าวอก็ไม่เร่งรีบเช่นเขา การต่อสู้กินเวลามาหลายทศวรรษกลับยังไม่ปรากฏผลแพ้ชนะ ชายหนุ่มรู้ดีว่าหากสงครามนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทางเช่นนี้ เกรงว่าเขาเองก็ไม่อาจยุติการต่อสู้นี้ได้ แต่เขาไม่ได้กังวลเรื่องนี้แต่เป็นโลกสวรรค์มรรคายุทธต่างหาก สงครามนั้นทำให้โลกสวรรค์มรรคายุทธตกอยู่ในความโกลาหล ผู้คนล้มตายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้คนก็ยิ่งล้มตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งการสู้รบของกองทัพที่ทรงพลังของทั้งสองฝ่ายนั้นยังสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อโลกสวรรค์มรรคายุทธ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วโลกจะต้องล่มสลายเป็นแน่ ติงห้าวอไม่ปรารถนาจะเห็นจุดจบเช่นนี้ ถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่ต้องการให้มันเป็นเช่นนั้นแต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ยามที่เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างติงถง เขาก็มองไม่เห็นหนทางที่จะมั่นใจว่าจะเอาชนะติงถงได้ เว้นเสียแต่ว่า ทันทีที่ติงห้าวอมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาให้หัว ภายในใจก็เกิดความลังเลเล็กน้อย หลายปีที่ผ่านมาเขาเกิดความคิดนี้อยู่ในใจมาตลอด สิ่งที่เขาเอาแต่เฝ้านึกถึงนี้เป็นวิธีที่อาจจะเอาชนะติงถงได้แต่มันเป็นวิธีที่เสี่ยงมากหากล้มเหลวผลที่ตามมานั้นร้ายแรงยิ่งนักแต่เมื่อเห็นท่าทางของติงถงที่เอาแต่มองเขาด้วยสายตาที่ไม่ได้หวาดหวั่นอันใดแถมยังเต็มไปด้วยความเย้ยหยันเป็นครั้งคราวเขาถึงกับต้องแอบกัดฟันเอาไว้ คงมีเพียงวิธีนั้นแล้วละ ติงห้าวอพูดกับตัวเองอยู่ภายในใจในระหว่างที่ยังสู้กับติงถง เขาไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่ามอเลยจริงๆในขณะที่กำลังครุ่นคิดสายตาของเขาก็มองผ่านไปยังปลายขอบฟ้าอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงตาเขาสั่นไหวเหมือนว่ามองเห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่คล้ายว่าจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง คิ้วเขาขมวดแน่นแววตาเต็มไปด้วยความกังวล และสถานที่ที่ติงห้าวอนิมิตเห็นนั้นก็คือเส้นทางสวรรค์ มันเป็นภาพการล่มสลายของโลกสวรรค์มรรคายุทธที่ได้ก้าวเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้ว บรรดากองกำลังรวมทั้งสำนักมากมายที่เขาคุ้นเคยนั้นล้วนสูญสิ้น เหลือเพียงความเงียบสงัดรกร้างไร้ผู้คนและกลายเป็นซากปรักหักพัง เท่าที่สายตาของเขามองเห็นได้ยังพอมีบ้านเมืองหลงเหลืออยู่บ้าง แต่กลับไม่มีความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตใดๆเป็นเช่นนี้ เพราะผู้คนในเมืองล้วนต้องสิ้นใจตายไปจนหมดสิ้น บางส่วนถูกเผาเหลือเพียงเถ้าถ่าน บางส่วนยังพอมีโครงกระดูกกลางๆให้พอรู้ได้ว่าเคยเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตและจิตใจ นี่มันสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชัดๆ ในใจของติงห้าวอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเคล้าขุ่นเคือง เขามีความผูกพันอันเหลือล้นต่อดินแดนแห่งนี้ ทว่าบัดนี้กลับต้องมาเห็นภูเขาสูงแม่น้ำกว้างใหญ่ที่ไร้วี่แววชีวิต ดินแดนที่สวยงามอันกว้างใหญ่มีสภาพเช่นนี้ จะไม่ให้เขาโกรธได้อย่างไร ความลังเลที่เคยมีในใจหายไปในพริบตา บัดนี้มีเพียงความแน่วแน่ที่ฉายแววออกมาจากในตา บัดนี้เขาได้ตัดสินใจแล้ว ด้านติงถงก็สังเกตได้ว่าภายในดวงตาของคู่ต่อสู้มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่เขากลับไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ต่อสู้กันมานานหลายทศวรรษแล้ว ไม่ว่าจะกี่กระบวนท่าหรือวิชาอันใดก็ล้วนเคยปะทะฝีมือกันมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่เห็นมีผู้ใดเอาชนะอีกฝ่ายได้เป็นอย่างนั้นเสมอมา และครั้งนี้ก็เช่นกันติงถงเองก็คงคิดเช่นนั้น ทว่าครั้งนี้ติงห้าวอกลับถอยห่างออกไปหลายร้อยชืออ ทั้งกระบี่เหมันเยือกแข็งและดาบมารกระหายโลหิตในมือของเขาก็หายไปพร้อมแรงสั่นสะเทือน เมื่อเห็นการกระทำเช่นนี้ของติงห้าวอ ติงถงก็ประหลาดใจไม่ได้แต่เพียงชั่วพริบตาเขารีบพุ่งไปข้างหน้าแล้วปล่อยพลังด้วยฝ่ามือข้างหนึ่งใส่ติงห้าวออย่างไม่มัวลังเลให้เสียเวลา พลังแห่งความมืดพุ่งเข้าหาติงห้าวออย่างจัง เดิมทีติงถงคิดว่าติงห้าวจะต้องหลบหลีกพลังของเขาได้ทันแน่ แต่คิดไม่ถึงว่านอกจากติงห้าวจะไม่หลบหลีกแล้วยังเอาแต่หยุดนิ่งอยู่ที่เดิม แถมยังอ้าแขนรอรับการโจมตีจากเขาด้วยเสียนี่ เจ้า ติงถงขมวดคิ้วแน่นเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดติงห้าวอถึงทำเช่นนี้ แต่นี่กลับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ติงถงต้องตกตะลึงขั้นสุด เพราะผ่านไปเพียงชั่วครู่หนึ่ง ติงห้าวอที่กำลังกระอักเลือดออกมา จู่ๆก็ตัวสั่นพร้อมแผดเสียงร้องดังกึกก้องออกมา พลังงานอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาพร้อมคลื่นแสงที่แผ่กระจายออกไปเป็นรัศมีวงกลม แม้กระทั่งสรรพสิ่งที่กำลังตกอยู่ในความโกลาหลยังต้องหยุดนิ่งอยู่นานสองนาน นะนี่ สีหน้าตกตะลึงราวกับเห็นบางสิ่งที่น่าเหลือเชื่อของติงถงค้างตึงอยู่ครู่หนึ่ง ติงห้าวอยังคงคำรามเสียงดังพลังงานในร่างกายไหลพลุ่งพล่านไม่หยุดยั้ง ทั้งยังกระจายออกไปยังบริเวณรอบๆสนามรบที่เคยแสนโกลาหลจนสั่นสะเทือนไปชั่วขณะ ต่อมาพลังลมปราณของติงห้าวอก็ลดฮวบอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานเสียงคำรามก็หยุดลงติงห้าวอกลับสู่ความสงบ บัดนี้ความแข็งแกร่งราวกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ของเขาเหือดแห้งไปหมดแล้ว เวลานี้พลังงานที่ไหลเวียนในร่างกายเขามีเพียงในเส้นลมปราณจีงอไม้และจุดลมปราณที่8ในเส้นเหริงซี่ไห่ ซึ่งมันเป็นเพียงพลังธรรมดาขั้นต่ำสุดที่พบได้ทั่วไปในธาตุทั้งห้าเท่านั้น ติงถงดึงสติกลับมาอีกครั้งเขามองติงห้าวอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เจ้า เหตุใดเจ้าจึงสลายพลังของตนเอง ชายหนุ่มไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมา หรือว่าเจ้า จู่ๆติงถงก็นึกถึงความเป็นไปได้บางอย่าง จากนั้นความประหลาดใจในดวงตาของเขาก็กลายเป็นความเย้ยหยัน หรือว่าเจ้าเกิดสิ้นหวังเพราะตระหนักได้ว่าต่อให้เจ้าจะสู้กับข้าอย่างไรก็ไม่อาจเอาชนะข้าได้ และอีกในไม่ช้าโลกสวรรค์มรรคายุทธก็จะต้องตกอยู่ในกำมือข้า เช่นนั้นเจ้าจึงอยากจากไปอย่างสบายใจสักหน่อย ถึงได้ปลดปล่อยพลังทิ้งเสียจากนั้นก็จะร้องขอให้ข้าหยุดเพื่อแลกกับความปลอดภัยของญาติพี่น้องและมิตรสหายของเจ้าใช่หรือไม่ นอกจากเหตุผลนี้แล้วติงถงก็ยังไม่สามารถเข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของติงห้าวอที่ยอมสูญเสียพลังที่เขามานะบากบั่นฝึกฝนมาอย่างสุดแสนยากลำบากนี้ แต่เห็นได้ชัดว่าความเป็นไปได้นี้ไม่ถูกต้องแม้แต่น้อย เพราะชั่วพริบตาต่อมาติงห้าวอก็เอ่ยเสียงเย็นว่า แล้วเจ้าคิดว่าเหตุผลนี้เป็นไปได้หรือไม่ แม้ว่าเสียงจะนิ่งสงบแต่ลมปราณยังถือว่าอยู่ในขั้นต่ำมาก ติงถงขมวดคิ้วอีกครั้งเมื่อได้รู้แล้วว่าติงห้าวอไม่ได้ปลดปล่อยพลังของตนเพื่อจะขอร้องให้เขาหยุด เช่นนั้นติงห้าวอคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ ในเมื่อเจ้าอยากตายนักงั้นข้าจะช่วยสงเคราะห์เจ้าเอง ดวงตาที่น่ากลัวของติงถงเต็มไปด้วยความเย็นชา เปลี่ยนเป็นสีหน้าอันดุร้ายอย่างฉับพลันพร้อมพุ่งไปหาติงห้าวอ ติงถงคิดว่าไม่ว่าอย่างไรติงห้าวอที่ได้สลายพลังไปแล้วนั้นก็ไม่อาจเอาชนะเขาได้ เวลานี้สุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ได้สูญเสียความแข็งแกร่งไปจนหมดสิ้น นี่ถือเป็นโอกาสดีที่จะกำจัดติงห้าวอทิ้งซะ เขาจะไม่ยอมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เด็ดขาด สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นก็คือ หากติงห้าวอผู้สูญสิ้นความแข็งแกร่งต้องเผชิญหน้ากับเขาในยามนี้ ก็คงต้องจนตรอกหมดหนทางสู้ตกเป็นเพียงลูกไก่ในกำมือเขาเท่านั้น